อาเท้าพิศาเอ้ยเท้า จะขอ อำนวย อวยพร แม่เสียงดีด้วยลูกอีกคนคุก เสียดายจกฉลากเป็นตลก จะขออำนวย อวยพร ให้เจ้าภาพถาวรวัฒนา คิดสิ่งไหน สมดังใจปรารถนา ขอให้เสีย มันหมาย หากเลยหอม มาดูวันนี้ หากกล้วยหอม มาเล่นวันนี้ ขอให้เป็น เศรษฐีเมืองไทย หามาวันนี้ขอให้เป็นเศรษฐีเมืองไทยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร วันนี้ก็รอเอาเลขเด้อ ประมาณตี 4กล่าวนามตามท้องเรื่องฉันเองมีชื่ออยู่แล้วว่าเงียบยอย นามสกุลเชิญคุณทศ ลูกชายคนน้อยเสียอาก็กำนัน เป็นญาติก็จริงๆแล้วเป็นญาติกันนี่เชิญคุณทศ ญาติห่างๆห่างจนเสียอาจำกูไม่ได้เลยตน ทุกวันนี้ฉันเองเป็นเด็กวัดพี่น้องมีหมู่ด้วยกันไก่ลอยก็หลายคนเด็กวัดฉันก็แอบรักผู้หญิงคนหนึ่งมีแฟนเด่นแต่ยังงี้ มาเล่นสีพัฒนาสองรอบก็ไปปะกันอยู่ถนนข้างหลังนั่น เลยได้ชอบกันฉันแอบรักคือว่า อะไรวะ นวลจันทร์ ฉันแอบรักนวลจันทร์ลูกของคุณนายบานเย้มแต่ไอ้ลอยนะมันไม่รู้หรอกพี่น้องเอ้ยไอ้ลอยนะมันเซ่อเซ่อซ่าไอ้นั่นมันคนซื้อวันนี้อยู่ไม่ได้เดี๋ยวไปตลาดเห็นว่าสีพัฒนามีของขายหลายดิจะไปซื้อของไปฝากนวลจันทร์ก่อนซะดีกว่า สุริยา ยำซาทยนโอ้ยจนก็กลับมารวย คิดถึงที่ที่เคยอยู่กิน คิดถึงถิ่นแม่คนสวยป่านชะนีแม่งงงวยแม่จะคิดถึงขวย พี่พักไม่เอ้ยเอ้ยโอละนายน้อยเอ้ย
เอาละค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักอะไรจะเกิดขึ้นไปในท้องเรื่อง มาลักมาศาสนา เรื่องกำลังจะดูเด็ดเผ็ดมัน ยังเหลือศิลปินอีกมากมาย สต็อปฉากต่อไปนี้จะนำพาท่านผู้ชมมาพบและสัมผัส